หาบ่ได้เลย
ไปเห็นได้จังได๋ ไปซอกไป ขี้ ขี้ อย่ามา ขี้อยู่ ขี้อยู่ <laughs> ขี้อยู่
2 ชั่วโมงจึงฮอด
<laughs> ยังจัดเดินไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแล้วเนาะ ได้กระต่าน้อยหนึ่งแล้วเด้ ไปต่ออีก
สิเดิน สิเดินอีก
ซอกอีกพี่น้องเบิ่ง ลาวสิว่าลาวว่าลาวแม่นซะว่า ฮอดมื้อนี้แล้วมันเกิดเพิ่นว่าดิ สบายดีพี่น้องเด้อ อากาศเช้าๆ ตอนนี้นะ เห็ดปวก มาเอาเห็ดปวก ไป เอาเห็ดปวกกับอ้ายเพิ่น เห็ดปวกเพิ่นว่าเห็ดปวกออก เพิ่นจื่อมื้อจื่อวันว่าซั่น มาเอาบาดเดียวโลด สิลอยแท้บ่นี่ เบิ่งดู ลอยแท้วะนี่ แต่เช้าๆ เด้อพี่น้อง เฮาก็ 6 โมง 00 นาที มาหาเห็ดปวกแบบง่ายๆ ลุ้นเบิ่งเด้อ สิเห็นแท้บ่ ใส แม่นแท้บ่ เชื่อได้อยู่บ่นี่เนาะ เคยออกแล้วมีรถหวะ เพิ่นว่าวันที่นี้มื้อนี้เนี่ย เห็ดปวกออกว่าซั่น เพิ่นก็มาแต่เวียงจันทน์พู้นเด้นี่นะพี่น้องเอ้ย มันก็เลิกเวียกแล้วเพิ่นก็มา ฮะ
เต็มอลาดนี่
โพนนี่ไหน
แม่น ยังบ่ออกไปนี่ นี่นะ
โพนนี่นะ
แม่น แม่น แม่น
โอ้ มีหยังเกิดเป็นแป้นสิเลยวะ
โอ้ย บ่ได้เอาเนี่ย
อุ้ย
นี่
ใส โอ้โห ออกแท้เด้ จ้า ออกแท้
โอ้โห เลือด โอ้โห
ออกคือละว่าเด้อได้
โอ้โห
ป้า กำลังจูบน้อยๆ เนาะ โอ้ พี่น้อง
ขึ้นใหม่เด้อ
นี่ ออกแท้ได้เห็ดปวกพี่น้อง นี่ นี่ ปวกจอมดำแท้ได้ อยู่นี่นะ มันใช้ AI พามาวะนี่ โย่ พี่น้อง ออกแท้ ออกแท้ บานแล้วตัวไหนนะ เนี่ย ดอกน้อยเนาะ ตามมันเดินมันเนาะ โอ้ คักแท้เจ้านะ ได้การไอ้อึ่ง เก็บแล้วบ่
เก็บ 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 ผมซอกอยู่ดีๆ ตามหลังก็มีดิ
ใส่มีดจิ้มเลยวะ เฮาสิอัดคลิปเจ้าเป็นผู้จิ้มเด้อ ครับ เอ้ย เห็ดปวกเด้อนี่นะ บ่ใหญ่ได้กินได้น้องเอ้ย
ใหม่ๆ เอี่ยมๆ โอ้ กำลังจุ
สิเห็นได้ ขี้เด้อ อย่ามาเด้อ ขี้อยู่ ขี้อยู่ เดิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวนี่เนาะ มาลักเอาเห็ดอยู่เดิ่นเพิ่นได้นี่นะ โอ้ จุ่มๆ เลยเนาะ โอ้ เป๊ะๆ โลดแม่นบ่ เห็ดปวกนี่
แม่นผู้สาวก็สาวขึ้นใหม่เลยเด้อ
อ๋อ จุ่มนั่นพุ้นน่ะ
อยู่นี่เด้อตอนนี้
เบิ่งดู เอาแบบเน้นๆ เบิ่งดู เอาเน้นๆ นี่นะ
กำลังจุ่มๆ หาบ่ได้เลย
ไปเห็นได้จังได๋ ไปซอกไป ขี้ ขี้ อย่ามา ขี้อยู่ เดี๋ยวนะเพิ่นมาปล่อยงัวเด้
บ่ต้องเอาดอกนี้ เอารุ่นนี้แหละ ผู้สาวกับสาวขึ้นใหม่เด้อ
เจ้า คักๆๆๆ อาจว่าเนาะ
แต่ว่ากินบ่ได้เด้
อ้าว เป็นหยัง มันบ่สุก เอ้ย โอ้ ตายแล้ว พุ้น พุ้น พุ้นเด้ โอ้ คักๆๆ หลายเติบ ดี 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 อยู่ตีนเจ้านี่นี่
เออ
นี่ดอกนี้นะ
ดอกนี้กำลังจุ่ม
ย่านหยังออกอีกเด้นี่
โอเค ออกเนาะ ก็มาเสีย เพราะอันนี้นี่มันห้ามกันบ่ได้เด้
โอ้ย ห้ามสิได้วะ ของกิน
ผู้ใดเห็นผู้นั้นเอาเด้อ อันนี้เห็ดบ่ได้ปลูก
แม่น
ธรรมชาติ
เห็ดธรรมชาตินะ สิห้ามกันได้วะ
บ่ได้ แบบซอกเครื่องป่าของดง สัตว์ป่าเพิ่นเอิ้นว่าอาหารป่า
ป่าหากินยากให้ได้เห็ดพวกนี้เนอะ เอานี่มันโลหนึ่ง 2-3 แสนผู้ใด 2-3 แสนเงินกีบผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ย จุ่มๆ จังซี่นะ ถึกราคาเด้ ไอ้สดๆ เลยเด้ เช้าๆ แต่เช้าๆ รถเพิ่นก็ขี่รถเจ้ามาแต่เวียงจันทน์พู้นเด้ มื้อนี้เห็ดปวกออกว่าซั่น น้องชายมาเอาเห็ดปวกเพิ่นว่า
นอนฝันอยู่นะ ว่าฝันว่าเห็ดปวกออก
เออ
ฝันว่าเห็ดปวกออกเลยปี
นี่
ว่าอยู่โฮนเก่าหั่นแหละว่าซั่นเด้ แม่นอีหลีเด้ มันอยากเอาเอาเด้
สัญชาติ เออ แม่น สมพอว่าเอา
เอาเอา แล้วคิดว่า โอ้ เห็ดปวกตกออก
ทำนี่แหละบ้านเฮาน่ะ
ปวกหมู่
ปวกลาวน่ะ ปวกไทยใหญ่ ปวกไทยใหญ่เด้นี่ โอ้ นี่
มีเห็ดปวกอันลาดเนาะ
สดๆ รสพี่น้องเอ้ย ปวกลาด
เออ แบบไก่ลาดไก่พันธุ์เนาะ ไว้
คักๆ ตัวนี้บานแล้วตัวนี้นะ เอื้อยเพิ่นเนาะ อันนี้เนาะ ไก่ยังขันอยู่ <laughs> มาเมื่อเช้านี่ไก่ยังขันอยู่เด้ โคโดได้เกิดงาม
ยังสิมีหลายจุดอยู่เด้ สิไป
เพิ่นว่าบ่ให้หาเอามีดมาซอย บ่ให้ซอยเลิกเด้อพี่น้องเด้อ มา ปิ้นมาที่เบิ่งดูบัดนี้ ยังอีกเด้พี่น้อง ยังบ่เบิดเด้ มันเป็นแนวน้อยเนาะ เห็ดปวกน้ำแกงเนาะ ปวกน้ำแกง แกงเข้ามาบ้านเฮานะ เห็ดป่าเห็ดดงก็เกิดพี่น้อง เห็ดปวกธรรมชาติ กินอยู่บ่อันนี้นะ ให้กินอยู่บ่นี่เนาะ เห็ดนี่เนาะ
กินบ่ได้ กินบ่ได้ มันสุก
<laughs> มัน
เกิด ข้อยว่ามันออกนำหลังบ่จักนี่
เกิดนำหลังแน่นะ จุดนี้ก็มีอีก ขี้อยู่ <laughs> ขี้อยู่ <laughs> เออ มาแต่เวียงจันทน์ฟ้าวมาเอาเห็ด น้องเอ้ย
มาพี่น้อง
จั่งแม่นเราจื่อมื้อจื่อวันคักอีหลี บ่อนที่สอง เพิ่นสิพาไปพี่น้อง เพิ่นว่ายังอีกจุดหนึ่ง สองสามจุดพู้นแหละ อีกจุดหนึ่งหักสองสามจุดเพิ่นว่า มันยังสิมีอยู่ เอาติดตามไป เมื่อฮอดสิให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง แม่น ถุงเขาเอาแล้ว ว้า หมากบกก็มีเนาะ งัวก็กินหมากบกเลย <laughs> ซอกๆ เลาะไปแถวไปตามป่า โอ้ย ไอ้เอิง เหยียบแล้วทางหน้า เหยียบแล้ว โอ้ อยากเน่าแล้ว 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 ขี้เด้อ ขี้เด้อ โอ้ เน่าไอ้เอิง
บ่แม่นเน่า
โอ้ย
เอายังแข็งๆ อยู่
สมว่าออกแถวนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย จิ้ม จิ้ม เอา
โอ้ย ดอกยังแข็งๆ อยู่
แข็งอยู่วะ
แม่น
คือได้แกงแท้เป็นอันนี้ โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
มาซัก ดอกยังแข็งๆ อยู่ มันฮัก แบบมันมดกัด
เออ เออ คักอยู่พอดี แนวนี้แหละมันหอมนะ แกงนะ เฮาว่านะ
เห็ดหยังกะอย่าเด้อ ตามโบราณเพิ่นว่า ถ้ามีแมงไม้กัด
กินได้เบิด
กินได้เบิด
แม่นแท้
ถ้าว่า
แมงไม้
ถ้าว่าแมงก็บ่กล้ากัด แล้วเฮาก็บ่กล้ากินเลยพี่น้อง
แมงไม้กินได้ เฮากินได้เนาะ
แม่น แมงไม้มันก็เป็นสัตว์ที่มีชีวิต
ວ່າລາວແມ່ນແທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວแม่นแท้ อ้ายอึ่งน่ะ เป็นอาจารย์เห็ดแท้ๆ แนวนี้นะ ฮอดมื้อฮอดยามแล้วมาโลดเพิ่นว่า นี่ยังอยู่หั่นดิ
ລະດູເຫັດອອກ ຕ້ອງມາຫາເລາະ
ພີ້ ພີ້ ແຖວນີ້ ພີ້ ພີ້ ມັນເກີດແນວນີ້ບໍ່ເປັນໂພນເປັນຫຍັງເລີຍເນາະ.
ໄດ້ຮອດແຈ່ວແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ເຫັນບໍ່?
ໃສ? ມີຄົນລົມກັນຢູ່ໃດ ຂີ້ໄດ້ ຜູ້ດອກພີ່ດອກ
ປ່າຂອງດົງ
ຄານເຂົ້າໄປ ຄານເຂົ້າໄປ ຕາເຂົ້າໄປນຳ.
ມັນພີ່ນ້ອງ
ມັນສາມເນາະ ໜຸ່ມໜຶ່ງ
ໜຸ່ມໜຶ່ງ
ອອກໄດ້ອຶ່ງ ອ່ອນໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ອ່ອນໆເລີຍ. ຄັກໆ ເອົາ ເກັບຈິ້ມ ເກັບຈິ້ມ ເຂົ້າມາກັນໄດ້ ຂີ້ເດີ ຂີ້ເດີ ຊິຈັບ ເອີ
ນ້ອຍກໍເອົາເນາະ.
ນ້ອຍຢາ ດອກນ້ອຍແຫຼະແຊບນະ.
ກຳລັງໃໝ່ ສາວຂຶ້ນໃໝ່ ໃໝ່.
ສອງໝູ່ແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ສອງ
ນີ້ ນີ້ ສ່ຳຊິແກງນີ້
ສອງຄົນຖືວ່າໂອເຄເດ້ພີ່ນ້ອງ ສ່ຳນີ້ນະ ເປັນງ່າຍໆ. ໂອ້ ແຕ່ຫາກສ່ວນຊິໄດ້ລອດພູລອດຜາເດ້ ແຕ່ວ່າຫາກິນງ່າຍເດີ. ໂອ້ ລອດຮົ້ວລອດຮາວ ຂ້າມເດີ່ນຂ້າມຄັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນຂອງງ່າຍໄດ້ກິນນະ. ນີ້ ໂອ້ ເນົ່າເດ້ນີ້ນະ. ເມືອແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເນາະ <laughs> ສອງໝູ່ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກິນໄດ້ງ່າຍ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງນີ້.
ຕາກັບຕາ
ໂອ້ ເຊື່ອໝັ້ນເພິ່ນ 100% ພີ່ນ້ອງ ຮ້ອຍເລີຍ ເຊື່ອໝັ້ນອ້າຍອຶ່ງເດີ.
ພາເລາະມື້ນີ້ ໂອ້ ມື້ນີ້ໄດ້ອາຫານເຊົ້າ
ໆ ເຈົ້າມາແຕ່ວຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍລິສັດຕິດຕັ້ງເສົາໄຟເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝໍ້ແປງເຄືອຂ່າຍ ຕິດຕໍ່ມາໂລດ. ມີບໍ່ເບີໂທຢູ່ຫຼັງເສື້ອຫັ້ນ? ເບິ່ງເອົາ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ຕິດຕັ້ງໄຟຟ້າ ໝໍ້ແປງຄົບຊຸດເດີ. ນ້ອງໄປເມືອບາດນີ້ນະ ນີ້ໄດ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຂອບໃຈທຸກຄົນເດີ ຕິດຕາມຮັບຊົມ. ໄດ້ສອງໝູ່ພີ່ນ້ອງ ຖືວ່າໂອເຄສ່ຳນີ້ນະ ໂອເຄລະ ບ້ານເຮົາສ່ຳນີ້ນະ. ອອກ ເອົາ ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ຫາກິນຊີວິດບ້ານໆ ພີ່ນ້ອງ ເອົາແຕ່ເດິກເລີຍ ຫາເຫັດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າປ່າເຂົ້າພູ ລອດຮົ້ວລອດຮາວ ພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ເຈົ້າຂອງເດີ່ນເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ກິນນະ ເຫັດນີ້ນະ ເຮົາມາເອົາກ່ອນ.